Spotlight Hour พิกาจูอาจเป็น shiny super rare สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่ Spotlight Hour ปิกาจูพี่ก็เอาด้วยเหรอครับทำคลิปด้วยเหรอครับ นะครับเหมือนที่ต้นคลิปบอกครับ นะฮะวันนี้นะฮะ วันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นวันอังคาร ทุกวันอังคารเราจะมี Spotlight Hour นะครับ ช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะฮะ จะปล่อยโปเกมอนออกมาตัวหนึ่งแล้วรอบนี้เป็นปิกาจู นะครับผมที่ใส่หมวก TCG นะครับ เป็นหมวกพิเศษนะครับที่โปเกมอนโกนะฮะ cross กับ โปเกมอน Trading Card Game นะครับผมแล้วในช่วง Spotlight Hour เนี่ยนะครับ ปิกาถ้าเราจับโปเกมอนเนี่ยนะครับ จะได้ double candy นะ เอ้ย double Stardust นะครับ Stardust 2เท่า แล้วก็ถ้าเปิด Star Piece นะฮะ ก็จะได้เพิ่มอีก 1.5 เท่า ก็จะเป็น 3.5 เท่าเลยนะครับ ก็คือ สมมุติจับโปเกมอน 1 ตัวใช่ไหมครับ ได้ Stardust 100 ป่ะ หรือ 300 เนี่ย 100 ป่ะ นะฮะ มันก็จะเพิ่มขึ้น สมมุติถ้าสมมติจับโปเกมอนได้ Stardust 100 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ Stardust เพิ่มเป็น 200 นะฮะ ถ้าใส่ Star Piece เข้าไปอีกนะฮะ ก็จะเป็น 350 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ Stardust จำเป็นนะครับ ใช้ในการ power up โปเกมอน ใช้ในการเปลี่ยนท่า นะเอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนท่า เพิ่มท่าโปเกมอนก็ต้องใช้ Stardust trade ก็ต้องใช้ Stardust เพราะฉะนั้น Stardust จำเป็นและสำคัญมากในเกมโปเกมอน โกนะครับผม แล้วตัว พิกาจู TCG เนี่ยนะฮะ หมวกแบบนี้นะครับ มันอาจจะ rare หรือเป็น super rare ก็ได้ในอนาคตนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาอีกหรือเปล่านะ บอกไว้ก่อนว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเอากลับมาอีกหรือไม่นะครับ เหมือน พิกาจูที่ใส่หมวก นักสืบอะครับ จากตอนปล่อยมาฉลองหนังเรื่อง Detective Pikachu จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีนะ หลายปีละนะครับ ยังไม่มาเลย ใครได้ shiny ก็ไป ตัวนั้นไปเนี่ยถือว่าเป็น super rare เลยนะฮะ ตัวนี้ก็อาจจะเหมือนกันนะ อันนี้ผมเดาเอาไม่แน่ใจว่าเขาจะเอากลับมาอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเย็นนี้6โมงเย็น1ทุ่มนะครับ ออกมาจับกันเยอะๆนะครับ ตัวนี้เอาไป PVP ไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าใครอยากลองก็คงต้องหาตัวร้อยนะครับ นะฮะก็หาดูเผื่อได้ครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ candy เพิ่มนะครับ ก็ EVO Mega ไฟฟ้าแล้วกันนะฮะอิเล็กไตกับเนี่ยฮะแกะไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ก็จะได้ไอ้ candy เพิ่มนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เราเก็บโปเกมอนไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยฮะมันจะทำให้ได้เหรียญ นะฮะเหรียญจะอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราสะสมเหรียญ มันจะมีตั้งแต่อะไรอ่ะทองแดงเงินนะฮะ ทองแดงเงินใช่ปะทองเงี้ยนะฮะแล้วก็แพลตินัมหรืออะไรเนี่ยนะฮะ การเก็บเหรียญในการจับเนี่ยนะฮะยิ่งเราจับโปเกมอนธาตุใดธาตุหนึ่งเยอะๆนะครับ แล้วเวลาเราตีบอสนะฮะ หรือจับโปเกมอนเนี่ยโปเกมอนธาตุนั้นจะจับง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกมาจับกันเยอะๆแล้วกันนะครับ อันตัวนี้อาจจะเป็น super rare นะบอกไว้ก่อนนะ Stardust นะ Stardust นะอย่างนี้ออกมาจับกันเยอะครับผมประมาณนี้เลยครับนะฮะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้ด่ากันมาได้นะอย่าแรงมากเดี๋ยวแอดเสียใจนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ